สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นี่อำเภอบรบือพี่น้องครับมื้อนี้นะครับทีมงานมาจากนะครับอำเภอนาดูนครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมยามพี่น้องนะครับตลาดบ้าน เหล่าใหญ่นะครับอุ้ยพี่น้องครับหายเรากินแรงพี่น้องครับมาพี่น้องครับมาแล้วก็ไปเลย เย้ สวัสดีครับพ่อได้ขายไป
ขายดีอยู่ค่ะ
นะ
ขายดีอยู่ค่ะ
ขายดีอยู่บ่โอ้ ครับผมเอาขายดีเด้อขายดีเด้อมาหายเรากินแรงพี่น้องครับมาหายเรากินแรงครับผมเอานะครับโอ้ยแฟนคลับหลายขนาดเลย ป้าสวัสดีครับป้าขายยังไปเนี่ย
ขายน้ำส้มเจ็ดให้มา
น้ำส้มโอ้เขาอยู่ไสป้าอยู่ไส
ช่วย บ้านสองห้อง
พ่อได้ขายไปสองห้องเขานี่เนาะ
ครับ
โอ้ส่งบ่ส่งบ่
ส่งครับทั้ง
โอเค
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
โอ้ครับผมเอาบอกเบอร์โทรป้ากันนะผมอยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยว กดแฟนคลับแฟนคลับมาเลย
ครับ
086
ครับผม
398
แฟนคลับแฟนคลับแกเยอะเนี่ยมัน
4176
ซื้อยังครับป้าซื้อยัง
เอาลงไปเลยลงไปเลย
ครับผมเอา
น้ำส้มติ๊กครับ
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
โอ้ขอบคุณครับโอ้แฟนคลับกันหลายเหมือนนี้เอาถ่ายรูปกับถ่ายรูปเอาถ่ายรูปกับป้าวันนี้ถ่ายให้
บอมันตามันเถาแล้ว
โอ้ครับผมเอาได้ให้ป้าโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้
แฟนคลับแฟนคลับมันไปหาบ้านแดงบ้านน้ำเจียงนี่
อครับผม ครับเอาหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ
แฟนคลับแฟนคลับ บ้านลูกให้สมือเนี่ย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับป้าครับไก่ทั้งไหนผู้ขายไก่ผู้ <laughs> ไก่บ้านเฮากับพี่น้องครับไก่บ้านเฮา
ไปดิไปดิไปดิ
เอาขายดีได้พี่น้องเด้อสุขุสุขคนพี่น้องครับทีมงานครับมายางเทียแรกพี่น้องครับต้องขออนุญาตกันแล้วกันครับผมป้า
ครับผม
ขายยังครับ
ขายยำรสเด็ดครับผม
มาทุกนัดบ่
มาทุกนัดครับ
ป้าอยู่ไสครับอยู่ไส
เนี่ยอยู่บ้านไทยเจริญหมู่เก่าไปหนาแวยามเด้อ
ที่ย้ำทีที่ป้าย้ำ
แมนยำเม็ดเองครับ
ป้าโต ป้ายังป้ายัง
ป๋าดวงเจริญพรครับพี่น้อง
ป้าดวงเจริญพรซิตี้
แวยามครับผม
โอเคครับเอาขายดีนะป้าเด้อขายดีทุกคนพี่น้อง ไปพี่น้องครับเยี่ยมยามถามค่า นะครับราคานะครับไก่เนยนะครับเอาครับไปขายดีนะป้าเด้อนะครับ อีพ่ออีแม่ข่อย แม่ได้ยังแม่ <laughs> เอานะครับขอบคุณพี่น้องนะครับโอ้นะครับ แยกอันนี้ขนมยังแยกขนม
ไข่หงส์ค่ะอันนี้ไข่หงส์
นะ ขนมไข่หงส์
จ้ะตอนนี้เรียกโก้โล่
โอ เขาเฮ็ดเองดี
จ้ะ
มาที่เป็นตะเกียอยู่ใส่บ้านเขาอยู่บ่
บ้านแถวนี้แหละค่ะ
โอ้เอาไปขายดีนะครับเด้อ
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพติดตามตลอด
โอ้ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณอีพ่ออีแม่ไปครับที่ ให้การรับชมนะครับ ฝากต้อนกัน มาพี่น้องมานะครับวันนี้เขามาคำจังน้อยนี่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 ส้มผักเหนียวโอ้ แม่ ได้ขายไปส้มผักอ่ะ
ขายแล้วจ้าใกล้จะเบิดแล้ว
ส้มผักยังแม่
ส่งพักแป้นจ้า
นี่แม่คั้นเองบ่
จ้า
โอ้ เอาให้ขายดีนะแม่เด้ออันนี้น้ำยาไก่ที่แม่
จ้า
โอ้พี่น้องกับหอมห่วยๆพี่น้อง
เนี่ย
ครับเขาจะไปซองนี่แหละพี่น้อง <laughs> ไปซอง ครับไก่
ว่ากันอีกแล้ว
โอ้ครับแม่สวัสดีครับพี่แม่ขายยังไง
ขายไก่บ้าน
ไก่บ้านเขาสิแม่
แม่น
เลี้ยงเอา
ซื้อค่ะ
โอ้รถ20
รถ20 บาทค่ะ
บักว่าอันนี้ยังแม่เนี่ย
อันนี้กระเจียว
ดอกกระเจียว
แม่น
โอ้เอาขายดีนะแม่เด้อ
ค่ะ
ที่แม่อยู่บ้านยังก่อน
บ้านแดง
บ้านแดงโอ้แม่นแม่น
ว่ากันอีกแล้ว
เห็นอยู่ข้างร้านท้องไม่ใช่เนาะเอาให้ขายดีเด้อเอาขายดีพี่น้องครับ
จ้าบัวแม่จ้ะ
เออไอ้แม่เฮ็ดยังเนี่ย
แม่ขี้ท่อนจ้า
ไอ้แม่เป็นยำเอาจิ
บัวจ้าเปิดไฟแม่งดามัน
เปิดไฟแมงดาใช่เอา
จ้า
ปลาก็เก่งเดี๋ยว
เก่งบ่ลูกต้องมีตามเลย
เอาเสียงรอดดิแม่
จ้า
มีเสียงบ่
มี
เอามันเสียงยังไงแม่เสียงยังไง
ยังห้องขี้ท่อน
เอาแม่เอาเสียงยังไง
เอ้ยห้องบ่เป็นดอก
อีแม่อยู่บ้านยังไงบ้านยัง บ้านยัง
หลงมือเหินจ้ะ
ฮะ
หลงมือเหิน
ดงเมืองเงิน
จ้า
เอาให้ขายดีนะแม่เด้อเอาให้ครับ เอาให้ขายดีพี่น้องครับ อันนี้ต้มนี่ต้มครับเดี๋ยวเขาจะไป แม่ยังไง
อันนี้แกงทำไม
แกงสายบัว
ใส่บัวใส่ปลาแกงไก่บ้านไก่
ครับแม่ อีแม่อยู่ไส
ฮะ
อีแม่อยู่ไส
อยู่ดอนงัว
ดอนงัวบ่แม่มาสู่นัดบ่
มาสุนัข
อีแม่ยังซื้อยัง อยากอายอยากอายเอาให้ขายดีนะแม่เด้อ
บอกคือถอยอะไร
อีแม่เออเอาบ่เป็นหยังแม่เอาให้ขายดีให้ขายดีสุขคนพี่น้องครับ อันนี้เป็นขาจักรไอ้
ขาคอวัวครับ
ขาคอเนาะ
แม่มีขาคอมีหาง
โอ้ขายดีได้เด้อครับครับเอาพี่น้องครับโอ้กับเขาวกับน้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับบ้านเราใหญ่เฮาอันนี้เป็นปลาครับเป็นปลานะครับเอาให้พี่น้องขายดีทุกคนเลยพี่น้องครับ อีพออีแม่ไปเดี๋ยวเขาจะไปช่องคุณลงไป <laughs> เอาพ่อได้ขายไปใหญ่ได้ขายไป เอาให้ขายดีได้ใหญ่เด้อนะครับผมเอาสุขคนพี่น้องครับเยี่ยมถามข่าว นะครับ เป็นแนวทางครับ อันนี้หอยแครง ครับหอยแครงอันนี้หอยยังเขาใหญ่เนี่ย หอยแมงภู่เนาะ เอา ให้ขายดีครับให้ขายดีให้ขายดีทุกคนครับอากาศดีพี่น้องครับ อากาศดี พี่น้องสู่หมองสู่บอนครับ แม่ <laughs> ได้ขายไป
ได้ขายอยู่ลูก
ได้ขายอยู่เด้เนาะผักเขาปลูกเองจิแม่
ครับ
โอ้คือเก่งเดี๋ยวว่าเอาให้ขายดีนะแม่เด้อ
บางอย่างก็ปลูกเองบางอย่างก็ซื้อเขาแหละลูก
โอ้ครับแม่ครับเอาให้ขายดีให้ขายดีพี่น้องนะครับขายดีสุขุสุขคนนั่นแหละอันนี้ผลไม้ผลไม้เอาให้ขายดีนะแม่เด้อ ครับผมเอาพี่น้องครับมื้อนี้มาคำจังน้อย <laughs> หายเรากินแรง เอา อันนี้มาจังไรเนี่ย
ค่ะ
กินแล้วพาลำโอ้เห็นแต่ในทีวี โอ้บ้านอยู่บ้านเขาบอกครับ
ค่ะ
โอ้
บ้านน้ำเกี้ยงค่ะ
อยู่บ้านยังครับ
บ้านน้ำเกี้ยงค่ะ
บ้านน้ำเกี้ยง มีสวนเลยบ่
นี่ค่ะ
เขาส่งบ่ แต่ถ้าพี่น้องอยากได้เนาะบอกเบอร์ได้ล่ะ
081นะคะ
ครับ
5894429ค่ะ
ครับอยู่บ้านยังก่อน
บ้านน้ำเกี้ยงค่ะ
โทรไปเลยเนาะ
ค่ะ
ราคาส่ง โอเคครับกินแล้วพาลำพี่น้องครับให้ขายดีให้ขายดีสุขุมสุขคนพี่น้องครับเอา อันนี้รับประกันหวานทุกหน่วยแต่ว่าอันนี้รับประกันเผ็ดทุกหน่วยครับพี่ครับ
ทุกลูกค่ะ
รับประกันเผ็ดทุกหน่วยบ่
เพชรทุกลูกเลย
โอ้พี่ทุกหน่วยพี่น้องครับเอา ให้ขายดีเด้อพี่น้องครับ ให้ขายดีทุกคนครับเอาอันนี้ ไม่ได้เซากินเซามือแกครับนี่ขายดีขนาดเลย
มาตมาขายดีก็โม่ไหลแมงวัน
เจ๊เจ้าเฮ็ดเองสิป้า
ค่ะซื้อเพิ่นมาเลยค่ะนี่ที่ของกาฬสินธุ์ใส่หน่อยค่ะแฟนเราเป็นไทยสุพรรณก็คือมาแล่เองหมักเอง
มาถูกนัดบ่
มาทุกนัดค่ะ
เอาให้ขายดีที่ใหญ่เด้อ
ร้าน ค่ะร้านปลาไร้กินน้องขีค่ะ เป็นแฟนคลับหนู
เอาเตี้ย
ค่ะ
มีหน้าร้านบ่
มีค่ะ
บอกเบอร์ได้ใหญ่ให้รับเพิ่นอยากได้ปลา
เป็นบุญเป็นงานไปได้เลยค่ะ 0895033975 ปากทางบ้านหนองขีค่ะ
ปากทางบ้านหนองขีเนาะโทรไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาดุกปลาคอปลานิ้นซีพีค่ะ
นะครับ มีครบเลยเนาะ
ค่ะ
เอาให้ขายดีครับผม
ค่ะ
อยากได้ปลาไปใช้การใช้งานพี่น้องนะครับเอาอีพออีแม่คอยครับ โอ้บักทุเรียนเอาไว้บักทุเรียนมาแม่นตัวนี้แม่ <laughs> เอาบักข้าวบักข้าวอันนี้ยังแม่เนี่ย
ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวทางขยะเฮ็ดเองติแม่ปลาคือเฮ็ดเป็นเนาะคือเก่งเดียวโอ้พี่น้องครับของแซ่บบ้านเฮา นะครับอีพ่ออีแม่ข่อยอ้าว ปลา
ซิมเลยค่ะซิมเลย
แม่ หน่อไม้อยู่ข้างสวนเฮาติแม่เนี่ย
จ้าอยู่สวนหมดเลยค่ะ ไปอีหยังอยู่สวนเลยค่ะ
แกงหน่อเดียวว่าแม่จะ
กินเบิด
โอ้ แซ่บๆเด้อแม่ได้อขายดีเด้อแม่เด้อครับผมอยู่สวนครับพี่น้องนะครับเอา สวนบ้านเฮานะครับที่พ่ออีแม่ข่อยครับในร้านไก่ นะครับขายดีพี่น้องครับ เอา แม่ เอาเดี๋ยวขายไป
อันได้ขายอยู่ของว่าท่านได้เบิดมา
เดี๋ยว เอาให้ขายดีเด้อแม่เด้อโอ้ยังนอนอยู่เนาะ
ไม่ยังอ่ะ
คนเฮ็ดดิแม่ อีแม่เฮ็ดเองบ่ ปา อีแม่อยู่บ้านหยัง
บ้านน้องเสียวค่ะ
น้องเสียว
แม่นค่ะ
เอาให้ขายดีเด้อแม่เด้อปาดแต่เสียบแต่วันนี้แม่
อันนี้ป่นเห็ดค่ะป่นเห็ดรวมมันเฮาเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดขาขาวเห็ดหยังมีทุกอย่าง
ครับผม
แก้วปลาแดกแก้วปลาร้า
ครับแม่
แก้วแบบบ้านเฮาอันนี้ก็
ให้ขายดีเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับ
เห็ดขมค่ะ
ครับผมเอาพี่น้องครับเขาฉีดยา
อำเภอบรบือ
เดี๋ยวเอาสิย่างไปทางพุ่นแล้วว่าสิโง่มาทางนั้นโอ้ว่าเป็นของมาหน่อยๆบ่แม่นน้อยเนาะแม่เนาะ โอ้พี่น้องกับร้านค้าเขาหลายขนาดเลยนะครับ มาเทื่อแรกครับทีมงานมาเป็นเทื่อแรกนะครับ ต้องขออนุญาตบาดคำอีพ่ออีแม่ข่อยนะครับร้านผักมีสี่ใบมีเบิดพี่น้องครับ เออ เบิ่งพี่น้องครับนี่พี่น้องครับ ลำไยก็สิเป็นไก่นะครับไข่มดแดงมาลงมาพี่เฮาโอ้บักลำไยอยู่สวนเนาะที่แม่เนี่ย
แม่จ้า
ปลาจักบาทจังสิ
20ค่ะ
20 บาทได้บักหลายเลย โอ้เห็ดมันจะเป็นไข่มดแดงครับ โอ้แซ่บๆของแซ่บบ้านเฮาเนาะแม่เนาะเอออีแม่อยู่บ้านหยังครับ
บ้านเก่าน้อย
บ้านเก่าน้อยโอ้ครับผมมีไก่มีเป็ดโอ้ครบครันเลยพี่น้องครับ อันนี้ปิ้งไก่เอ้าถือว่าอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับบ้านเราใหญ่เฮานะครับทีมงานของเดอะมาเทื่อแรกครับพอดีมาจากนาดูนกันเลย หาแนวกินแลงนะครับ พี่น้องนะครับเฮาสิไปทุกร้านบ่เนี่ยไปทุกร้านเลยบ่มาไปทุกร้านเลยเฮาอีแม่มาซื้อหยัง
อีแม่มาขายของ
มาขายของเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้า
ป้าก็ขายดีกว่าหมู่เด้อวะ <laughs> เอาให้ขายดีเด้อแม่เด้อเอามาพี่น้องครับมาพี่น้องมานะครับซากได้มาแล้วเขาก็เอาห่อทุกร้านนี้พี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามาค่ำจังหน่อย <laughs> กันมาแต่เย็นแต่สิมวนอยู่ครับของหวานนะครับอีแม่ขายยังแม่โอ้ลาบเป็ดโอ้เฮ็ดเอาเลยติแม่
เฮ็ดเอาเองค่ะ
ป้าดฝีมือเด้อว่ามีลาบเป็ดเออมีต้มน้ำนะครับเอาให้ขายดีครับให้ขายดีได้อแม่เด้อเอาทุกคนเลยพี่น้องครับอีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> ปลาทูปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเจ้าไปกลางดางเอาตีใหญ่เนี่ยไปกลางไปสอนเอาบ่ <laughs> โอ้ปลาทูพี่น้องกลางดางมากเหมือนวานก็ว่าโอ้นะครับข้าวต้มแกง อันนี้แกงหน่อไม้ที่แม่เนี่ย
อ่อมหน่อไม้สดจ้า
อ่อมหน่อไม้
อันนี้แกงบอนใส่แม่เป้ง
ปลาแกงบอนใส่แม่เป้งเฮ็ดเอาติแม่
แม่นค่ะ
ฝีมือแต่ว่าเอาให้ขายดีนะแม่เด้อ
กบใส่ปีก็มีนะจ้า
มีหมกยังเกิดแม่
หมกกบใส่ปี
หมกกบ อันนี้หมกยัง
หน่อไม้ใส่หมูก็มีค่ะ
โอ้ อีแม่อยู่บ้านหยัง
อยู่บ้านเราใหญ่นี่แหละ
บ้านเราใหญ่เฮาเนี่ยเนาะโอ้ครับไปให้ขายดีนะแม่เด้อป้าดอีพ่ออีแม่ข่อยครับให้ขายดีสุดๆสุดคนอันนี้กับข้าวไทยเลยครับเนี่ยเจ้าเดียวกันบ่
ทำแต่จ้าของมันสิเบิดแล้ว
ขายดีเนาะนี่เนาะเออ
จ้า
เออเฮ็ดเอาจีละ
จ้าจ้า
ทำเองค่ะ
โอ้เฮ็ดเองโอ้ฝีมือเอาให้ขายดีครับให้ขายดีทุกคนเขากับเบิดตัวเนาะ
เหมาให้นะจ้า
โอ้ครับเดี๋ยวสิมาเหมานะครับเด้อเดี๋ยวสิมา <laughs> อันนี้ผลไม้นะครับผลไม้บ้านเฮาพี่น้องครับอีกจักหน้อยบุญพลับดินนี่เฝ้าจองรถนี่นะครับเดี๋ยวขายดีพี่น้องครับผู้เฒ่าเฮาอีพ่ออีแม่ครับเออขายดีทุกร้านเด้ออันนี้ขนมขนมไม่ใช่ขนมนี่เนี่ย
ไข่นกกระทาจ้า
ขนมไข่นกกระทา ทอดเองบ่ครับ เบิดแล้วเนาะ ป๊าด พี่น้องครับ อุปกรณ์เรา เราสิเก็บของสิกลับบ้านแล้ว เอาไปขายดีได้ใหญ่เด้อ ขายดีทุกร้านครับ ของจะมาเทื่อแรกครับ นะครับ ทีมงานนะครับ ช่องที่นี่อำเภอบรบือ แม่ ลูกชิ้นติแม่เนี่ย
จ้า
เฮ็ดเองบ่แม่ หรือจังได๋
รับเพิ่นมา
แล้วเพิ่นมาเนาะแม่เนาะ เอา ให้ขายดีนะแม่ ลูกชิ้นเด้อ อยากได้ลูกชิ้นครับ อีพ่ออีแม่ข่อยครับ เอาไปเสียบไม้ปิ้งเป็นกำไรเนาะแม่เนาะ ส่งบ่ ส่งบ่ บ่ส่งเนาะแม่เนาะ
รับเพิ่นมาแล้ว
รับเพิ่นมาแล้ว ครับ เอาให้แม่ เอา อยากได้ลูกชิ้นครับ เส้นก๋วยจั๊บก็มีเนาะแม่เนาะ เอา ให้ขายดีครับพี่น้องครับ ให้ขายดีทุกคนเด้อ นะครับ บ่ว่าจะเป็นร้านน้ำ บ่ว่าจะเป็นนะครับ อาหารการอยู่การกินนะครับ ของพี่น้องนะครับ บ้านเหล่าใหญ่เฮานะครับ อู้ ครับ เป็นตาแซ่บครับ อันนี้ร้านขนมหวานพี่น้อง ตาแซ่บขนาดเลยนะครับพี่น้อง ให้ขายดีทุกร้านครับพี่น้อง ให้ขายดีทุกร้านพี่น้องครับ อีพ่ออีแม่ข่อยนะครับ มาหาแนวกินนะครับ เอาเย้ แม่
จ้า
คือบ่ขายเบิด
เอาตัวหนึ่งเนาะ
เฮ็ดมาจักตัวมื้อนี้
เฮ็ดมา 10 ตัวค่ะ
10 ตัว เหลือสองตัว
จ้า เหลือสองตัวลูก
เอาไก่เด้อ ไก่เด้อ
จ้า แม่ก็มาซอย แม่ลูก
ไก่เด้อ ไก่เด้อ
จ้า มา
นี่แหละ นี่แหละกำไรเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่แหละกำไร
แม่น
คันขายบ่เบิดนี่ถือว่าอยู่โต
แม่นค่ะ
อยู่โตเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เฮ็ดจังได๋สิขายเบิดบ่เนาะ
อันลูกแล้ว ซอยแม่จักโต
เดี๋ยวได้แม่สิมาซอยได้แม่
จ้า
เอา อีแม่อยู่บ้านเฮานี่บ่
อยู่บ้านผักหวานค่ะ
บ้านผักหวาน โอ้
จ้า
โอ้ บ่ไกลดอกแม่ บ่ไกลดอกเนาะ
บ่ค่ะ บ่ไกล
ไป เฮาไปทางอื่นก่อน เพิ่นเลี้ยงเฮาซื้อไก่ <laughs> เอา ขายดีครับ อันนี้ไก่ทอดนะครับ ครับผม ไอ้ไปทุกนัดบ่ครับ ไปนำฟังผมไปนัดที่บ้านเฮาอย่างเดียว
ครับผม ไป นี่เหล่าใหญ่ นาคา แล้วก็ขวาวน้อย
มื้ออื่นไปไสมื้ออื่น
มื้ออื่นขวาวน้อย
ขวาวน้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเฮาไปขวาวน้อยครับ เดี๋ยวเจอกัน เอาให้ขายดีได้เด้อ ร้านนั้นของข้าวยางเขียวขนาดเลย
<laughs>
โอ้ย ยอมไป อันนี้เป็นขนมครับ อันนี้ขนม โอ้ อันนี้ขนมยังครับเนี่ย
ทาโกยากิค่ะ
เฮ็ดเองกี่ล่ะ
ใช่ค่ะ ทำเองค่ะ
ไปทุกนัดบ่
ทุกนัดเลยค่ะ
มื้ออื่นไปไส
พรุ่งนี้ไปขวาวน้อย
ขวาวน้อย เดี๋ยวเจอกันครับผม พี่ชื่อหยัง พี่ชื่อหยัง
ชื่อหนึ่งค่ะ
พี่หนึ่งนะครับ เอาจำชื่อไว้พี่น้องครับ ของแซ่บบ้านเฮา ครับผม ครับผม <laughs> มาแม่น อันนี้ก็เหลือสองถุง <laughs> อันนี้ขนมยังแม่
ถังแตกจ้า
เฮ็ดเองบ่ครับ
เฮ็ดเองค่ะ
จักบาทนี่
อันนั้น 20 จ้า
อันละ 20
ถุงละ 20
ครับผม เอาให้ขายดีเด้อยายเด้อ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับผม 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 อีพ่ออีแม่ไป เอาบ่ เอาบ่ เอา ซื้อซอยแล้ว ซื้อซอยแล้ว สองถุง 40 พิเศษ
ผมเหลือ 20
เอา เอานี่แม่ถุงเลย20 2ถุง40แม่นี่แม่ มันเบิดแล้วเพิ่นขายให้ซื้อ
เบิดแล้วเงินผมนะ
เอาเดี๋ยว เอาถุงหนึงแต่
เยี่ยมเลยค่ะ
เอาขายดีครับ เอาขอบคุณพี่น้องครับอีพ่ออีแม่ข่อย เอาขอบคุณหลายๆครับโอ้ ครับผม ปะโอ้นี่คือเหลือหลายแต่นี่ รับแม่ก่อนซื้อซอยอีแม่ข่อยแล้ว มื้ออื่นไปบ้านขอหน่อยเนาะไปเนาะ
ครับไปเรื่อยๆครับ
ครับ อันนี้ยังไปนี่
อันนี้อัน เทียนดังไฟกับเทียนลอยไฟ
เยี่ยวแม่ใจเย็นแม่
เทียนลอยไฟ
ฮะ
เป็นเทียนลอยไฟครับ
เทียนออยไฟพี่น้อง
แม่
โอ
เทียนหมวด้น้ำสันเจ็กสันกิน
อันนี้ก็ปะ
อันหมู่เขาเจ้าอัน ไก่น้ำมันใบสันเจ็กสันกิน
โอ้อันนี้บ่ครับ
แม่นครับ
เฮาเฮ็ดเองบ่ปะ
บ่อันก็คือเขาเจ้าไป รับมาก็คือไปรับอีกทอดหนึ่งจากเขาเจ้ามาเฮ็ดขาย
โอ้เป็นเทียนเนาะ
กำละ 10 บาท
เป็นเทียนบ่เนี่ย
ครับมันเป็นเทียนจากพวกศาลนะศาลเจ้า
โอ้
พวกเจ็กพวกจีนเขา
บัดนี้เฮาไปออยไฟติ
ประทาน ครับเอาไปห้อยไฟมันสิลุกดีแล้วก็มันก็สิบ่ควนบ่ฉิว
โอ้
ครับดีครับ
โอ
เนี่ยนะ
้ เอาบ่เทียน
คันผู้ดังฟืนดังเตานี่เป็นตาไส้ครับ
โอ้ไอเดียดีนะครับเนาะเอาซื้อซอยเอาซื้อลองเบิ่งครับพี่น้องครับ
ดีมันดีครับ
พี่น้องครับวันนี้ทีมงาน
เอาไปใส่
ของเราสิซื้อเทียนครับ
ครับเอาไปใส่เบิ่งเด้อกำละ10
จักบาทไปจักบาท
บาทครับเทียน
เอากำนึงเอากำนึง
ครับครับเอาไปใส่เบิ่ง
ครับโอ้พี่น้องครับซื้อเทียนครับ
โอ้ดีเอาไป ฉีดไฟใส่เบิ่งเด้อครับ
อยากเบิ่งครับอยากเบิ่ง
ครับ
ครับผมเอา
มันสิดีเด้อ
ซื้อเทียนพี่น้องครับซื้อเทียน ซื้อเทียนไปออยไฟพี่น้องครับ เอาสองกันเลยไปเอาสองกันเลยไม่ต้องทอนครับเอาสองกันครับ
ไปทอนหาเงินทอนบ่มี
โอ้ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆ
ซื้อเทียนครับวันนี้ครับ เจ้าเทียนมาแย่ เอาเทียนมาออยไฟวะ สามสี่คนเดีย แม่เจ้าเทียนมาออยไฟวะ เดี๋ยวเอามา
ครับขอบคุณหลายๆครับ
บ่เคยเห็นในเทียครับ
ครับเอาไปใส่
เอาขอบคุณครับอันนี้เป็น ผ้าปิ้งเห็ด <laughs> ปิ้งไข่กับปิ้ง ฮะ อันนี้ปิ้งเห็ดไข่ครับนี่ปลากำลังดอกจุ่มดอกจุ่ม
นี่แหละเห็ดเห็ดไข่เห็ดไข่
เออ เออเออเออเห็ดพี่น้องครับเอา เอาไอ้ขายดีครับขายดีทุกคนพี่น้อง เอาอีบอยอีแม่ข่อยครับทุกคนเด้อปลาหมึกพี่น้องนะครับมาพี่น้องมาคำก่อนอันนี้ผักบุ้งบ้านเฮาครับเนี่ยอันนี้จักบาทครับเนี่ย10 บาทเอาสองมัดครับสองมัด สองมัดครับผม เอานี่ครับเอาไปผัดที่แซ่บได้เนาะ ครับ แมนครับ เอาให้ขายดีทุกคนพี่น้องครับอีพ่ออีแม่ ครับปะ โอ้การใหญ่ขนาดเลย
แดงงอเลยครับ
แม่เอาอันนี้ครับไปผัดมันแซ่บ มื้อนี้บรรยากาศกับพี่น้องนะครับ มาแต่นาดูนก็เลยจอดซื้อแนวกิน ก็มีโอกาสก็เลยนะครับ ได้เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องบ้านเหล่าใหญ่เฮานะครับ ให้ขายดีสุผู้สุคนครับ แม่นครับผม <laughs> ก็เลยมีโอกาสมาเยี่ยมยาม บ่ได้มาอีกเทื่อพ่อ ครับ มีแต่ขี่รถไกล อ่ะ ขายดีนะพ่อเด้อ ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับผม มา มา พี่น้องมา นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อันนี้เบิดแล้วครับร้านนี้ เอา มาเข้าช่องพี่น้องเฮามาเลย <laughs> ใกล้วิดแล้ว ใกล้วิดแล้ว โอ้ นะครับ ร้านยำร้านไข่นะครับ มา ขายดี ขายดีทุกคนนะครับเด้อ อันนี้ไข่ครับ อันนี้ไข่อยู่ ไข่อยู่ในฮังครับนี่ครับ อยู่เล้ามันไข่นี่แม่ <laughs> ก็เลยเก็บครับ เอาให้ขายดีทุกคนพี่น้องครับ ปิ้งหมู ปิ้งหมูนะพี่น้องครับ ครับ มื้ออื่นไปไสแม่ มื้ออื่น โอ้ บ่น้อยแล้วแม่เนาะ เอาให้ขายดีนะแม่เด้อ นะครับ เอา นะครับ ไส้กรอกครับ เก็บแล้วพี่น้องครับ มาค่ำจักหน่อยพี่น้องครับ มื้อนี้ มาค่ำจักหน่อย ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยนะครับ ขายดีสุคนเด้อนะครับ พี่น้อง ให้ขายดิบขายดี อีพ่ออีแม่ข่อยมาย่างตลาดตะลีกะนะครับ ให้ขายดีทุกคนล่ะพี่น้องนะครับ อันนี้ยังไงเนี่ย
ต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้ง โอ้ ครับ หอมๆ เนาะ เอาบ่ สดน้ำโกโก้บ่เฮา ครับ เอาจักถุงเนี่ย จักถุงเนี่ย ครับ
ถุงใหญ่เลย
โอ้ พี่น้องครับ พี่ปอย เฮ็ดเองได้ป่ะครับ เอาสองถุงเนี่ย สองถุง แล้วก็ข้าวสองถุง ครับผม นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวกินแลงแล้วครับ เอา ขายดีครับ อันนั้นแยกขายยังไงเนี่ย
ทุกอย่าง 20
ทุกอย่าง 20 บาท โอ้ สามถุง 50 เอายังเขียน เอาสามถุงเขียน เอาสามถุงแยกเอาเลยเฮา นะครับ
ต้มข่าไก่
ครับผม ให้ขายดีทุกร้านพี่น้องครับ อีพ่ออีแม่ข่อยอุดหนุนทุกคน <laughs> นี่แหละพี่น้องครับ เอาใหญ่ เอาให้ยี่ก่อน ครับ พี่น้องครับ ของแม่บาท
50 บาท
50 บาทนะครับ อ่ะ มาพี่น้องครับ มาลงไลฟ์ซะก่อนครับมื้อนี้ มา นะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามครับช่องที่นี่อำเภอบรบือ มื้ออื่นเฮาสิไปไสพี่น้องครับ ข่าวก็รอแค่แล หัวเราะต่ออายุนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ ว่าสิเป็นนะครับ สนับสนุนร้านค้าชุมชน สนับสนุนร้านค้าบ้านเฮาครับ ให้อยู่ดีกินแซ่บสุขทุกคน ไลฟ์นี้ไปก่อน สำบายดี สวัสดีครับ